เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยพี่ อยู่ที่บ้านใครก็ไม่รู้ ลองเข้าไปสำรวจดูกันไหม
ได้ แล้วลองไปดูกันครับ
ไปกัน ไปกันโลด โว้บ้านกว้างใหญ่มากเลย
นี่น่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางวาได้นะ
เฮ้ย อยากได้บ้านแบบนี้จัง
อุ้ยมีห้องน้ำด้วย
เฮ้ย เจ๋งจังเลย ลองไปดูหน่อย โอ้สะอาดจัง
ไหม
ได้ แต่ว่าหนูอยากกินหมูกระทะตรงนี้ด้วยจังเลย
อืม เราน่าจะเอามาตั้งกินกันได้นะ
น่าสนใจเนาะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวตรงนั้นเราเอาไปทำเป็นห้องนั่งเล่นกันไหม
และถ้ามีประตูบานสไลด์ใสๆนะ ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย
ปังแล้วไปดูชั้นสองกัน
เย้
อันนี้บันไดสวยมากเลย
บันไดเข้ากับสีบ้านมาก
ใช่
ลองดูห้องนี้กันก่อนไหม
ได้
หู สวย พื้นสีสวยมาก
โอ้ ห้องกว้างแล้วมีแอร์แถมให้ด้วย
ดีที่สุด วิวก็ดูดีเนาะพี่ สามารถมองทะลุเห็นข้างล่างได้เลย
ใช่
หู ถ้าสมมติว่าตรงนี้เราต่อเติมครัวก็คงดีเนาะ จะได้ทำอาหารอร่อยอร่อยให้พ่อกับแม่กิน
อืม ให้พ่อแม่ทำให้ดีกว่า
เย้ ไปดูห้องต่อไปกันเลย
นี่ห้องอะไรอ่ะ เดาเดาลองเดาสิ
ห้องเก็บของมั้ง อุ้ยห้องน้ำบ้านหลังนี้มีตั้งสองห้องน้ำเลยแน่
อุ้ย อุ้ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ดีที่สุด
ตอนเช้าจะได้ไม่หนาวแล้ว
เย้ มีม่าน อุ้ยแบ่งโซน โซนเปียกโซนแห้งเป็นอย่างดี ห้อง เฮ้ย
โอ้ห้องนี้มีกระจกต่อไประเบียงด้วย แล้วสามารถเห็นห้องตรงนู้นได้ด้วย
เจ๋งที่สุดเลยบ้านหลังนี้
และยังมี หน้าต่างเอาไว้
ชมวิวตอนเช้าด้วย
ให้แสง ใช่ แล้วเดี๋ยวเราลองทำเอาเตียงมาวางตรงนี้ไหม
อุ๊ย ดูดีนะเนี่ย เอ๊ะ แล้วห้องตรงนั้นมันคือห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ลองไปดูสิ
ลองไปดูดีกว่า ปิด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 
อืม มีแอร์ให้ด้วย เฮ้ย ตรงนี้มันเชื่อมต่อกันด้วยดีจัง
ห้องนี้ใหญ่มากเลย
โหมีแอร์แถมชมวิวสวยๆและแบบนี้ดีที่สุด
ตื่นเช้ามาดูหน้าน้องหมา อืมอร่อย ย
อืม ต้องไปขอป๊ากับมาซื้อบ้านหลังนี้แล้ว แล้วที่นี่ที่ไหนล่ะคะ
อ๋อชื่อโครงการอาริยาเดอะคัลเลอร์วงแหวนราชพฤกษ์อยู่เส้นทางไปสุพรรณบุรีเนี่ยกาญจนาภิเษกสุพรรณบุรี
แล้วเรามาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไหมคะ
สบายเลยเนี่ยบ้านหลังใหญ่หลังมุมยี่สิบเจ็ดตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ด้านข้างเพียบ
แล้วเอ๊ะแล้วบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
ราคาพิเศษนะตอนนี้ สองจุดสามเก้า ล้าน คุ้มค่าสุด
อย่างนี้ต้องย้ายมาดูซะแล้วปะ
ๆลองไป
ปะ ไปธนาคารกัน
เก็บกระเป๋าไปเลย
ไป